สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
พีระพันธุ์ออกหนังสือด่วนที่สุด ลั่น สสก้าวไกล มาคุยกัน นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการพลังงาน ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการลดราคาพลังงานของกระทรวงพลังงานมาหารือ ประกอบด้วยนายวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟู รองปลัดกระทรวงพลังงานนายวัฒนพงศ์คุรวาทผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน นางสาวนันทิกาทางสุภานิชอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน และนางภัทธีราสายประทุมทิพย์รองอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน ทั้งนี้นายพีระพันธุ์ได้ทำหนังสือเชิญนายสุภโชติชัยสัตย์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เข้าหารือด้วยในฐานะที่ได้ยื่นกระทู้สดถามรัฐมนตรีว่าการพลังงานในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เกี่ยวกับการดำเนินนโยบายด้านพลังงานแต่นายพีระพันธุ์ติดภารกิจในจังหวัดชุมพรไม่สามารถมาตอบกระทู้ถามสดในสภาได้ จึงได้นัดผู้ยื่นกระทู้หารือถึงปัญหาด้านพลังงานในครั้งนี้ โดยมีนายวันพบวิริยโรจน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล และนายเดชรัตน์สุขกำเนิดผอ.ศูนย์นโยบายเพื่ออนาคตพรรคก้าวไกล มาพบปะและแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อตอบข้อซักถาม นายพีระพันธุ์กล่าวว่าหลังตนเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการพลังงานได้มอบนโยบายจากมุมมองที่ว่าพลังงานไม่ใช่เรื่องธุรกิจแต่ให้มองเป็นเรื่องของความมั่นคงเรื่องความเป็นอยู่ของประชาชน และเป็นความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ ดังนั้นจึงต้องหาความสมดุลและความเหมาะสมของทั้งสองฝ่ายสำหรับประเด็นที่เป็นห่วงเรื่องปัญหาค่าไฟในระยะยาวตนได้ชี้แจงว่ารัฐบาลและไม่ได้หยุดแค่การลดราคาไฟฟ้าราคานี้เท่านั้นแต่เนื่องจากก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งแก้ความเดือดร้อนให้ประชาชนในระยะสั้นจึงต้องรีบทำก่อนโดยส่วนที่สามารถลดราคามาได้เป็นเพราะขอยืดหนี้จากกฟผ.ออกไปและส่วนของต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่ลดลงจึงทำให้สามารถลดราคาค่าไฟให้ประชาชนลงได้อีกรัฐมนตรีว่าการพลังงานกล่าวว่ากรณีของราคาก๊าซธรรมชาติที่ประเทศไทยนำมาใช้ผลิตไฟฟ้าซึ่งมีสองส่วนคือนำเข้าจากต่างประเทศและส่วนได้มาจากอ่าวไทยเป็นนโยบายที่ตนได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้และทางคณะของพรรคก้าวไกลก็เห็นด้วยโดยเสนอว่าให้นำมาเฉลี่ยต้นทุนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ราคาค่าไฟที่เป็นธรรมแทนที่จะนำไปขายให้กลุ่มปิโตรเคมีในราคาถูกซึ่งจะได้ดำเนินการต่อไป สำหรับแผน พี ดี พี ที่ทางคณะพรรคก้าวไกลเสนอให้นักวิชาการภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมรวมถึงประเด็นการศึกษากำลังไฟฟ้าสำรองที่จะเกิดในอนาคตตนจะรับโจทย์ดังกล่าวไปศึกษาจัดทำเป็นนโยบายต่อไป รัฐมนตรีว่าการพลังงานย้ำว่ายังมีกฎหมายเดิมด้านพลังงานอีกหลายเรื่องต้องได้รับการแก้ไขเพราะกฎหมายฉบับดำเนินการมาในอดีตแต่ปัจจุบันสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปจึงเห็นว่าต้องรื้อตรวจสอบแก้ไขให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่ออำนวยต่อการจัดหาพลังงานให้กับประเทศและให้ประชาชนได้ใช้พลังงานในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรม นายพีระพันธุ์ให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมว่าการเชิญสสพรรคก้าวไกลมาหารือเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันตนมีภารกิจไม่ได้ไปตอบกระทู้สดในสภาและเกรงว่าจะมาภารกิจต่อไปอาจจะเข้าใจผิดหาว่าหลีกเลี่ยงจึงได้เชิญสสพรรคก้าวไกลมาร่วมหารือในวันนี้เพราะเป้าหมายคือประโยชน์ของประชาชนเหมือนกัน รัฐมนตรีว่าการพลังงานกล่าวว่าได้รับการรายงานจากกรมธุรกิจพลังงานว่าโอกาสลดราคาน้ำมันเบนซินมีความเป็นไปได้แต่มีวิธีการโครงสร้างหลากหลายส่วนข้อเสนอให้เปิดโอกาสนำเข้าน้ำมันเสรีก็ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องพิจารณาอยู่เดือนตุลาคมนี้คาดว่าจะได้คำตอบตอนนี้กำลังจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อกำกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ด้านนายสุภโชติชัยสัตย์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนายพีระพันธุ์รับฟังปัญหาของประชาชนที่ฝากผ่านตนมาทั้งเรื่องราคาค่าไฟระยะยาวมาตรการรองรับการปรับโครงสร้างราคาใหม่การจัดทำแผน พี ดี พี ที่โปร่งใส ทำให้เห็นว่ารัฐมนตรีว่าการพลังงานรับฟังความคิดเห็นทั้งเรื่องค่าไฟราคาน้ำมันหรือปัญหาด้านพลังงานอื่นๆถือว่าเป็นการประชุมที่บรรยากาศเป็นไปด้วยดี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ